สวัสดีครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ พามาเฮ็ดเพนียดเรียบร้อยนะครับ ก็สิพา นี่คือเป็นใบไม้พลาสติกนะครับผม ใบไม้พลาสติกก็เอามาเฮ็ดให้มันเป็นครั้งเดียวนะครับผม ก็สิบ่ได้หาอีกนะครับ ใบไม้แห้งก็สิบ่ได้เหี่ยเต็มบ้านอีก <laughs> มันแห้งมา คันบ่ได้เอาออกอยู่ท่งกะห่าเทื่อก็ลืม มันก็แห้งนะครับ มันก็เอาออกแล้วมันก็ใบไม้มันก็หล่นนะครับผม สำหรับเกรียงศักดิ์เฮ็ดแล้วแล้วก็จะนี่นะครับผม ก็สิเอามาแซมนี่นะครับผม นี่ครับผม จะไม้บ่พอหรอกครับผม สั่งมาอีกอยู่นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ก็มาแซมใบไม้ให้เพื่อนๆเบิ่งนำกันนะครับผม สำหรับเพนียดเฮ็ดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับผม <laughs> เป็นจั่งใดแน่ครับผม เพื่อนๆนะครับ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดครับผม มื้อนี้ก็จะมา ไอ้อันนั้น นี่มันเป็นใบไม้นะครับ เป็นใบไม้พลาสติกนะครับผม สั่งมานะครับผม ก็จะเอามาเฮ็ดเทื่อเดียวก็แล้วเลยนะครับผม ก็พามาเบิ่งกันนะครับ การเพียดเพนียดนะครับผม <coughs> นี่ก็คือเป็นเพนียดเพียดด้วยใบไม้พลาสติกนะครับ เอาไปต่อ <laughs> ได้นกแล้วนะครับ ได้จริงนะครับผม นี่ครับ นี่คือใบไม้พลาสติกนะครับผม เฮาก็บ่ ตอนสิออกไปต่อนกก็บ่ต้องฟ้าวไปหาใบไม้ใบหยังนะครับ ก็เอาตัวนี้เลยนะครับผม นั่นครับ เป็นใบไม้พลาสติกนะครับผม ตัวนี้ก็คือกันนะครับ ก็จะเอา นี่คือเป็นใบไม้พลาสติกนะครับผม มาใส่นะครับ <laughs> ครั้งเดียวจบเลยนะครับผม นั่นครับผม ใส่ใบไม้พลาสติกนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็มาเบิ่งกันนะครับ ตัวนี้เป็นเพนียดเบานะครับ ตัวนั้นเพนียดหนักนะครับผม เป็นไม้หนักนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้หนัก ไม้ใหญ่มาตรฐานนะครับ <laughs> ไม้ใหญ่มาตรฐานหนักนะครับ เป็นไม้สักก็คือบ่แม่นไม้สักนะครับ คล้ายๆไม้ตะแบกไม้หยังไปจั่งซั้นนะครับผม เพราะว่าเอามาแต่ข้างทางนะครับผม สำหรับเกรียงศักดิ์กะบ่มีไม้ดีๆนะครับ ไม้แก่นๆ เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านนะครับ อยู่กรุงเทพฯนะครับผม ก็เลยมาเฮ็ดแบบตามมีตามเกิดนะครับ เป็นใบต้นไม้ ไม้จาก งัดเอาจากในตู้เขาถิ่มแน่ อีหยังแน่นะครับผม เป็นไม้แบบข้างทางไปนะครับ เอามาเฮ็ดไว้ใช้ไว้สอยนะครับผม เกรียงศักดิ์กะจั่งซี่แหละนะครับผม ก็เฮ็ดเล่นไปตามภาษานะครับ <laughs> นกกรุงเทพฯนะครับผม นี่นะครับ ไปต่อลำโพงได้มาตัวหนึ่งนะครับ เสียงมันคู่มื้อเช้านี่ครับผม <coughs> ขอโทษครับผม มันคูมื้อเช้านี่ โอ้โหนะครับผม ละว่า <laughs> คูละว่า กุ๊กกุ๊กว้าว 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 คือจั่งเสียงนกกะเว้าฮ้องเลยนะครับผม ผมแปลกใจมากนะครับผม บ่เคยได้ยินเสียงนกคูแบบนี้จักเทื่อนะครับผม <laughs> ไปๆ มันเสียงคือนกกาเว้าเนี่ยครับผม ยามมันคูนะครับผม ก็บ่ทันได้อัดให้เพื่อนๆ เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยนั่นนะครับ ตัวก็ต้องแอบฟังเอานะครับผม บ่ทันได้เอานกไปจดมันคูนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มานะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์กว่านี่แหละนะครับผม ได้มาก็ต่อลำโพงส่ำใดได้มา <laughs> ขอคำว่าสวัสดีครับ จากนกเขาใหญ่นะครับผม เขยราษีนะครับ นี่ครับของใหม่นะครับผม นี่นะครับ สั่งได้นะครับผม พูดจากบ่แม่นผมเฮ็ดขายเด้ <laughs> สั่งเอาเองนะครับ นั่นนะครับผม สำหรับตัวเฮ็ดแล้วใส่แล้วนะครับ ได้ผลจริงนะครับผม ขอคำว่าสวัสดีครับกับเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะใส่ตะเทนกว่าล้านอย่างเดียวนะครับผม ขอคำว่าสวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ